จะเด็ก
สบายดี มื้อนี้มาพบกับสาวหม่อมน้อยสาวผู้ไทย มื้อนี้สาวหม่อมน้อยก็อยู่ที่กกหมากกะทินเนาะทุกคน สาวหม่อมน้อยก็เยอะมาเอาหมากกะทินเนาะไปกินกับอันตำข้าวเป๊ะร้านว่าตำข้าวเป๊ะให้กินแน่เอาม่อมก็เลยเออเดี๋ยวตำให้กินเนาะ มาหมากกะทินกันเลยเนาะทุกคน นี่กกหมากกะทินแม่ของเรา
จะเด็ก
อ๋อ
มาเพชรบนนี้ดู
เออมาเพชร
เป็นดู โอ้ยมาเพชรน้อยอย่าแต่ยังยินดิ
ฮัลโหลเพชรหน่อยเหยียบไว้เสื้อคำเนี่ย
นี่
ฮัลโหลเพชรหน่อย
นี่
เออฮันบ่มันน้อยบ่นะ
แต่มันน้อยโพด
เออมันน้อยโพด
ตัวนี้ก็น้อยอันนี้ก็น้อย
เฮากามากับร้านเนาะอยู่โซนทุกคน
เชื่อนี่เอามาเชื่อเขานี่เดี๋ยวเอาออกเลย
เออ
น้อยมือ
พวกมากระทิน
น้อยเกิดไปปุยมุย
พวกมากระทินน้อยเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบสองโมงเนาะ
เกิดไปอีหามุ ย เกิดไปปุยมุย
โอ้เจ้าก็เก่งนะลอย เก่งแท้
ของว่าวันที่เปียกเดี๋ยวนะ
อย่าต่อยมันนะ
ข้าวโพดมันคือมือดาข้าวต้มมะพร้าวนี่แหละ
หดลงกูมือบ่
โอ้ต้มมะพร้าวข้าวโพดแล้ว
แล้ว
มันสุกหรือบ่
นี่เนาะทุกคน ได้แล้ว ก็มากระทินน้อยในโซนเนาะโซนพี่นางอันนี้ฮะเพิ่นก็ยังไม่ทันปลูกลายโซนพี่นางเพิ่นก็ยังไม่ทันได้เวลาปลูกเนาะปลูกผักกะ
แม่ไม่ทราบมีฟาดเอาเอามา
เพิ่นก็ยังหากะคุด เพิ่นยังไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้อันเขายังจ้างเกี่ยวข้าวอยู่เพิ่นก็เลยยังไม่ทันได้เอ็ดเด้
ไม่ได้ทำไมแม่ไม่ได้ไม่
อันนี้เพิ่นก็ว่านแล้วน่าจะเป็นผักเลยเนาะนี่ น่าจะเป็นผักโบเพิ่นนั่นนั่นเว้นนี่
นับบอดี
ทมเว้น
โอ้พี่จะเอา
ถอนมา
โหแดดยังโหน้ำมัน
เดี๋ยวเอามันมา
เวอร์มันดัง
ฮะทำนะระวังเตะ จบนะ นี่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ สิเป็นมะเกาะเนาะ อันนี้ก็มะนาว มันเป็นมะนาวซีเนาะทุกคน อันนี้ก็มะกะทินมะเพ็ดดิบ อันนี้ก็เป็น เป็นใบอันผักเถมเนาะ อันนี้เป็นใบผักเถม นี่ข้าวเปะที่เราจะตำเนาะเราโละแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตำกันเลยเนาะทุกคน ไปนะ อ๋อเราจะมีเอ็ดเพชรเนาะเพราะว่าร้านกินหนำเนาะทุกคน ให้มันเห็นอาครับ เสือลายกับแสบลายเนาะก็ได้ค่ะ กะปิเสือลายไม่ได้กะปิเนาะ เติมลงไป เสือลายแสบลาย มันส้มหวานๆเนาะ ซีมมึง โอเคอยู่วะ อืม มันส้มหวานๆแล้วเราก็จะเอาอันนี้ลงไปเลยเนาะทุกคน อันนี้เบอร์ผักเถม เดี๋ยวตัดเบอร์ผักเถมซื้อกำลังแซ่บ
เจ้าเหลือเบอร์เบอร์พักสี
<coughs> ป้าเออ อัดเบอร์ผักเถมลงไปนะทุกคน แล้วเราก็เอากะปิลงไป นี่เนาะทุกคน เราจะมีเอ็ดเพชรเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าร้านกินหนำเด้ ร้านเพชร เห็นนะ อ้าจนจะเต็มกระโตกเลยเนาะทุกคน แซ่บๆมื้อนี้
อันนี้แบบ อืม จะไป ไอ้คำสิ เฮ็ดเป็นคำเอ้ย
แล้วแล้วเนาะทุกคนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ กินกันเลยแบบนี้
เอาจ้า
มาเด้อพี่น้องเด้อกินตำคาเฟ่นำกันเด้อแซ่บๆนำกันมื้อนี้ กินหลายคนเนาะกับหลานๆแซ่บ แซ่บเนาะกินหลายคน นี่ทุกคน
โดนแซ่บมาเด้อ กินตำกระเปียกน้ำกัน
แซ่บเนาะทุกคนกินหลายคน
แซ่บลาย
แซ่บหลายกินหลายคน
กินน้อยเดียวคนเนี่ยไม่แซ่บกินคนเดียว
มา กินน้อยคนไม่แซ่บ กินกับหลานๆ อืมแซ่บเลยทุกคน อืม กินกับหลานๆ ไม่ได้จำเพศไปเลยเนาะ อืมหมอที่ก็อ่อนๆ แบบว่า
แซ่บลาย
เป็นอะไรไหมแสบอยู่ป่ะ ฮะ
อืม
โอ้ได้เป็นอะไร
แซ่บ อืม
มื่อนี้แดดไม่ออกไปเลยเนาะทุกคน
อืม
บดเนาะมันเป็นแบบบด
มาแดดกลาง
พึ่ม แล้วก็หล่มพร้อม
ลุงคนแล้วว่าคอยอยู่อีไม้แหละ อีแตงโมอีส้มโออีส้มผักเสียน
พี่เหรอ
มันเกิด บอกไปเร็วๆนึงอ่ะ
เราย่อ
ที่ไรอียุมมาพิเศษอ่ะ
เป็นเราย่อ เป็นเราย่อเขาโอ้เขาไม่ เป็นหมักย่อเด็กน้อย
เราจะบีบบีบแก้มมาวินโดแก้มแก้มอยู่จนได้ขาด
พี่เหรอ
มันเกิด
เป็นย่อกันดีแล้วนะผู้ย่อ
เจ็บมาเจ็บ
เจ้าบักคำเจ้าอะ แซ่บบ้าง ตำซื้อมาเกาะเนาะเสียดายแต่ไม่ได้มาเล่นเนาะทุกคน อืม โทษ <laughs> มันถูกถูกร้านเหรอ เจอนะเฮ้ย อืมสาวเสือสามหน่วยหนึ่งเมื่อขนาดเธอไม่ได้ไล่ได้เนี่ย
เราเดี๋ยวก็เผ็ด มันเผ็ด
<laughs> ร้านเพชรเลยทุกคนเลย ขนาดเธอน้อยเดียวยังเพชร แต่กี้ว่าว่าตำมีเพชรอันนี้มันมากินเพราะว่าเพชร
อืม
<laughs> เพชรบ่
เราไม่ได้เผ็ดปันเลย
ว่าว่าตำซีว่าว่าเยอะมีเอสเพชรเนาะทุกคนว่าว่ามีเอสเพชรไปว่าบัดร้านมากินเพราะว่าเพชร ดีจ้ะ เจอช่องหน่อยก็ดีเนาะเจอทำหน่อยกับเพชรอืมเพชรนะ
มองมัน มันเผ็ดปันเลย
ไม่ไปเลย
มันเผ็ดปันนงเด้ ปันนงตำกระปุ้น ช่องมากกง
เพชรจนว่า
งามมือขึ้นมา
ระเบิด
อืม แซ่บมากเบอร์บักเข็มครับ
เผ็ดอีเลย
แซ่บนอกจากกินกับเบอร์บักเข็มเนาะ
อืม
ตำเบอร์บักเข็มจ้ะ เห่ากันค่ะ ตำเชอเบอร์บักเข็มเห่ากันค่ะทุกคนเลย ตำเชออัน
เผ็ด ถ้าเรากินเบอร์ผักเถม
เพชรบ่
กินแต่เบอร์ผักเถมเอา แม่ปะเกะ
สุดท้ายกับเพชรเนาะ เพราะว่ามีเย็ดเพชรก็ยังเพชรอยู่ดี ป้าตังเพชรแห่งอะไรสมาเพชรอันนี้ค่ะ ว่ามีเย็ดเพชรยังเพชรอยู่
สามหน่วยเพชร
เพชรปะ เรือแต่กระโตกเนาะทุกคน แสบร้าย เรือแต่กระโตก
แสบลายเด้อพี่น้องเนาะ
แสบเนาะ
แสบลายเด้อมาฮอตนี่นะคะก็สิได้ปิดคลิปเลยเนาะ
ฝากทุกคนกด
หากทุกคน
กดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ชาวหมอมในเด้อ
ให้ชาวมอมเด้อ บ๊ายบาย
บาย
แซ่บเนาะทุกคนแซ่บหลายหมดเลยเลยแต่กระโตก
แสบลายนะ แสบแสบแสบ
อืม